โอเคครับ ก็หลังจากที่ได้ลงคลิปแล้วก็ทำคลิป เอ เอส เอ็ม อาร์ ไปเนาะ ก็ถึงเวลามารีวิวแล้วสำหรับ ideaikeda นะครับ โอเค ตัวนี้เนี่ยเป็นงานออกแบบโดยคนญี่ปุ่นนะครับ เป็น fidget ชนิดหนึ่งของเล่นคลายเครียดก็ว่าได้ ตัวกล่องจะเป็นถาดสไลด์ อ่ะ ตัวนี้ครับเขาจะมีทั้งหมด สาม แบบด้วยกันก็คือ ซิงเกิลแบบเล็กนะครับ อ่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ซึ่งมันสามารถหยิบแยกออกมาได้แบบนี้นะครับ โอเค แล้วก็ใส่ได้แบบนี้ นะครับ แล้วก็ถัดมาเนี่ย อ่า ก็จะเป็นแบบ double นะครับ ก็คือ เป็นสองช่อง แล้วก็แบบสุดท้าย อ่า เดี๋ยวผมเทลูกแก้วออกก่อน แบบสุดท้ายก็จะเป็นแบบ triple นะครับ ก็จะมีทั้งหมด สาม ช่อง แล้วก็มีช่องกลางตัวหนึ่งนะครับ นับจริงๆก็จะเป็นสี่เนาะ โอเค ทีนี้วิธีการเล่นเนี่ยผมว่าหลายๆคนเห็นคลิป เอ เอส เอ็ม อาร์ ไปแล้วคงเดาไม่ยาก ในส่วนของชื่อตัวนี้เลยเนี่ยคือ Algoloop นะครับ ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่าเนาะ ส่วนตัวนี้ ideaikeda เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นชื่อแบรนด์เขานะครับ โอเค อันนี้เนี่ยก็จะมีเป็น ใบวิธีการเล่นต่างๆมาด้วยนะครับ โอเค วิธีเล่น เดี๋ยวเรามาเล่นให้ดูกันอีกสักรอบหนึ่ง ก็เราก็แค่เอาลูกแก้วเนี่ยครับ ใส่เข้าไป วางบนโต๊ะ เวลาเรายกหนึ่งครั้ง ลูกแก้วมันก็จะเลื่อนหนึ่งช่องนะครับ แล้วก็ ลง ขึ้นลงลักษณะนี้ ซึ่งหนึ่งอันเนี่ยเราสามารถใส่หนึ่งลูกก็ได้ สามลูกก็ได้ มันก็จะวิ่งวนไปนะครับ ทีนี้อันที่เป็นแบบเดี่ยวเนี่ย เวลาเราใส่สามลูกเนี่ยครับ มันก็คือแค่วิ่งวนกันเป็นวงกลม ในลักษณะนี้ แต่ถ้าเกิดว่า เป็นตัวที่เป็น double หรือว่าตัวตัวใหญ่นะครับ เวลาเราวางไปเนี่ย มันก็จะมีการวิ่งย้ายช่อง นะครับ อ่า เราจะเห็นว่ามันวิ่งไล่กันเป็นแถวๆ ในลักษณะนี้นะครับ ตัวใหญ่ก็เช่นเดียวกัน อ่า ก็จะวิ่งไปเรื่อยๆ วนจนครบทุกช่องเลย นะครับ อ่า แล้วก็วนกลับมาที่ช่องเดิม การเล่นเนี่ยคือมีแค่นี้เลยครับ ง่ายๆ แค่นี้เลย ซึ่งขอไม่เล่นครบทุกแบบแล้วกัน ใครที่อยากเห็นวิธีการเล่นครบทุกแบบนะครับ ไปดูได้ที่คลิป เอ เอส เอ็ม อาร์ เลยนะครับ ลงไปแล้วก่อนหน้านี้ โอเค ในส่วนของวัสดุนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นพลาสติก อ่า เป็นพลาสติก ซึ่งทุกชิ้นเนี่ยสามารถ แยกออกจากกันได้ในลักษณะนี้ นะครับ แยกได้ไม่ยาก แล้วก็ใส่กลับเข้าไป นะครับ แบบ สาม อันก็เช่นเดียวกัน แยกออกแล้วก็ ใส่กลับเข้าไปแบบนี้ นะครับ วิธีการเล่นก็อย่างที่เห็นเลย เราแค่ยกขึ้นยกลง นะครับ จริงๆผมมองว่าอันนี้มันเป็นของที่เอาไว้ให้เด็กนั่งเล่นได้นะครับ เด็กที่แบบเราเอาไว้ฝึกสมาธิอะไรเงี้ยครับ เขาก็เล่นเพลินๆของเขาเนาะ บางที มองลูกแก้ว ถ้าเกิดเป็นคนโตบางทีเนี่ย เราบางคนอาจจะดูแบบ เอ๊ะ เพลิน บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจ แต่ถ้าเกิดเป็นเด็กเนี่ย เขาก็จะมีความเพลินความสนุกในรูปแบบของเขา ก็ประมาณนี้ ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ Fanpage Flipsmile หรือว่าจะเป็นใน Shopee นะครับ Pixstore X Flipsmile ก็ได้นะครับ ลองเข้าไปดู ซึ่งทางร้านเนี่ยก็จัดเซตแบบรวมกัน แล้วก็แบบแยกทีละชิ้นด้วย เผื่อบางคนเนี่ยอยากได้แค่อันเล็กๆไปนั่งเล่น หรือว่าบางคนอาจจะได้อยากได้อันใหญ่ไปเล่นอะไรแบบนี้นะครับ ก็ลองไปดูรายละเอียดกัน แล้วก็ถ้าชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ